น้องเหมียว น้องเหมียว น้องไก่ น้องเหมียว น้องไก่เล่นอะไรกันดีนะ เล่นอะไรกันดีนะ หรือว่าให้หลวงปู่พาไปเดินเล่น หลวงปู่พาไปเดินเล่นเหรอ วันนี้อากาศดีนะ อากาศดี นั่งฟังนอนฟังเสียงนกร้องดีกว่า นั่งฟังนอนฟังเสียงนกร้องกลุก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 ดีกว่าเนาะ ครับ เราก็อยู่ด้วยกันทั้งนกทั้งไก่ทั้งเหมียว ทั้งนกทั้งไก่ทั้งเหมียวอยู่ร่วมกัน นกก็ร้องกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก ไก่ก็ร้องเจี๊ยบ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  เจี๊ยบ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  เหมียวก็ร้องเอี้ยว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 ครับ มีเหมียวสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ร่วมกันกับไก่ แต่ยังไม่ได้ออกมาสังสรรค์กัน เพราะว่ายังใหม่อยู่เนาะ เขายังอยู่อีกทางนู้น ด้านหลังกุฏินู้น ด้านหลังกุฏิบนหลังคาศาลาก็มีครับ วันนี้นำภาพบรรยากาศน้องๆ เหมียวนั่งพักผ่อนหย่อนใจ รอเวลาที่ให้หลวงปู่พาไปเดินเล่น <laughs> ก็นั่งรอไปก่อนเนาะ หลวงปู่เสร็จภารกิจแล้วค่อยมานั่งเดินเล่นกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ